What's happening?
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย พาสื่อมวลชนไทยบินไกลถึงแดนจิงโจ้ ออสเตรเลีย บุกถิ่นกำเนิดตำนานความสปอร์ตของ Hilux Revo GR Sport ชมต้นกำเนิดการออกแบบและร่วมพิสูจน์สมรรถนะรถกระบะระดับโลกในกิจกรรม Hilux Revo GR Sport 4x4 The Australian Outback Experience หลังจากได้เปิดตัว Hilux GR Sport กระบะออฟโรดสุดแกร่ง สายพันธุ์สปอร์ตที่ hardcore ที่สุดในตระกูล Hilux ไปแล้ว เพื่อตอกย้ำความเป็นหนึ่งในผู้นำของกระบะสายพันธุ์แกร่ง จึงได้จัดกิจกรรมการทดสอบสุดโหด อึด ถึกลุย บนเส้นทางทุกรูปแบบสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนทางเรียบเพื่อทดสอบการใช้งานทั่วไป ถนนหินกรวดเพื่อทดสอบการใช้ความเร็วแบบออฟโรดจำลองการขับแรลลี่ และเส้นทางแบบออฟโรดเพื่อจะทดสอบขุมกำลังและสมรรถนะในการขับขี่ขั้นสุด พร้อมเปิดประสบการณ์สุด exclusive สู่ South Australia บุกตะลุยบนเส้นทางสุด unseen ขับรถลุยชมวิวระดับโลก และด้วยประสิทธิภาพและกำลังมหาศาลของ Hilux Revo GR Sport ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่ว่าบทพิสูจน์จะทรหดหรือโหดมากแค่ไหน สมรรถนะและฟังก์ชันจากกระบะสายพันธุ์สปอร์ตก็สามารถเอาอยู่ทุกเส้นทาง สัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบได้ที่ YouTube Toyota Motor Thailand
What's happening?